นี่คือ Mizuno Hyperwarp นะครับ รุ่น Pure ครับ เป็นพี่ใหญ่สุดในตระกูล Hyperwarp จาก Mizuno นะครับผม ต้องเรียกได้ว่าส่งท้ายปีได้อย่างฉูดฉาดมากสำหรับ Mizuno นะครับผม เรียกได้ว่าเปิด line up Super Shoe ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นั่นก็คือ Hyperwarp นั่นเองนะครับ หลายๆคนบอกว่า เฮ้ย มันคือ Daily มันคือ Super Trainer และมันคือ Super Shoe หรือเปล่า เพราะว่าออกมาทั้งหมด สาม ตัว แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ทั้ง สาม ตัวที่ออกมานั่นคือ Super Shoe ของ Mizuno ทั้งหมดนะครับผม ในเรื่องของไซส์ก็เลยดีกว่า เดี๋ยวจะลืมนะครับ ผมเนี่ยชอบพูดเรื่องไซส์ลืมประจำเลย ก็คือว่าให้บวก หนึ่งจุดห้า จากเท้าจริงนะครับ บวก หนึ่งจุดห้า จากเท้าจริงนะครับ ไม่งั้นไม่รอดแน่ๆนะครับผม เพราะว่าผมเอาไปวิ่งไกลมาแล้วเนี่ยมันจะพอดิบพอดีเลยนะครับ เพราะว่าถ้าฟิตกว่านี้รับรองเล็บคุณม่วงแน่นอน น่าจะต้องมีการถอดเล็บกันนะครับผม ในส่วนของ feeling ในการวิ่งครับ ต้องบอกว่าอย่างที่รู้กันครับ เบา เด้ง ดีดนะครับผม แล้วก็ลอย เรียกได้ว่าใครอยากลอยสวยๆ ลอยสวยๆ ลอยขึ้นสวรรค์ ต้องตัวนี้เลยนะครับ วิ่งสนุกมากนะครับ วิ่งสนุกมากนะครับ นี่คือสภาพของรองเท้าที่เอาไปวิ่งมาราธอนกันนะครับ เรียกได้ว่าแกะกล่องปุ๊บ ลองใส่ ลองสวม ลองเหยียบ แล้วมันมีความรู้สึกเลยว่าแบบ เฮ้ย feeling มัน friendly มากอะ มัน friendly มากอะ มันคือใครใส่ก็ได้ ไม่ได้มีความรู้สึกว่า เฮ้ย จะเป็นภาระน่อง จะเป็นภาระข้อเท้า หรือจะเป็นภาระใดๆเลย มีความรู้สึกว่า เฮ้ย รองเท้าคู่นี้ใส่สบายจังวะ ทั้งที่มันเป็น super shoe มันน่าจะมีอะไรในการที่แบบว่าลำบากนิดนึงอะ ถ้าเราเอาไปวิ่งแบบไกลๆยาวๆหลายชั่วโมงอะ เพราะว่าผมวิ่งมาราธอนอะ อยู่ที่ หกชั่วโมงยี่สิบอะนะครับ ปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง การลงตรงทุกส่วนเนี่ย ทำได้ดีมากเลยอะ เพราะว่า หกชั่วโมงยี่สิบของผมอะ ต้องบอกเลยว่ามีทั้งวิ่ง มีทั้งเดิน มีทั้งคลาน มีทั้งกลิ้ง <laughs> ไม่มีนะ กลิ้งไม่มีนะครับ ไม่ล้ม ไม่ล้ม เพราะว่ารองเท้ามีความมั่นคงมากๆนะครับ เขาเรียกว่าสามารถลงได้ทุกภาคส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นลงส้น ลงเต็มเท้า หรือลงที่ปลายเท้านะครับ โฟมเนี่ยตอบสนองดีมาก โฟมตัวเนี้ยถึงจะเห็นเป็นสองชั้นนะ งานประกอบสองชั้นเนี่ย แต่จริงๆแล้วเป็นโฟมชนิดเดียวกันนะครับ นั่นก็คือโฟมเพบ้าหรือพีบ้า แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับผม เรียกได้ว่าเป็น PEBA ทั้งก้อนนะครับ PEBA นี่คือเขาที่เขาพูดกันก็คือว่าเป็นโฟมตัวท็อปที่สุดในตลาดรองเท้าตอนนี้เนาะ Mizuno ก็เอามาใช้ทั้งก้อนเลยนะครับ เอามาใช้ทั้งก้อนเลย เรียกได้ว่า โอ้โห วิ่งมันระเบิดเถิดเทิงนะครับ ไม่เชื่อก็ไปหาลองกันนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนเนาะ เพราะว่ามันออกมาสามตัวนะครับ ผมก็เลยเชียร์ว่าให้เลือกตัวนี้ก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่ง คุณได้ลองเทคโนโลยีขั้นสูงสุดของ Mizuno ที่ทำออกมาเลยนะครับ มันจะได้ไม่คาใจ เพราะว่าถ้าคุณไปเล่นตัวโปรเล่นตัว Elite เนี้ย มันใช้แล้วมันดีแน่นอน พอว่ามันใช้แล้วมันดีอะ คุณจะคาใจเว้ย คุณจะกระสับกระส่าย คุณจะทุรนทุรายว่า เฮ้ย มันดีขนาดนี้แล้ว ไอ้ตัว Pure มันจะขนาดไหนวะ ด้วยราคาที่มันเปิดมาราคาป้ายที่ แปดพันห้าร้อย แต่เราสามารถซื้อได้ในราคาที่ หกพันหนึ่งร้อย อะไรประมาณเนี้ยนะครับ หรือรุ่นรองลงมาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย เงี้ย มันต่างกันไม่กี่ร้อยอะนะ มันต่างกันไม่กี่ร้อย เดี๋ยวมันจะคาใจนะครับ เดี๋ยวมันจะกระวนกระวาย เดี๋ยวมันจะมานั่งดูรีวิวว่า เฮ้ย จัดเพิ่มดีไหม อะไรดีไหม ผมก็เลยบอกว่า อยากให้ลองตัวสุดไปเลย อยากให้ลองตัวท็อปไปเลยนะครับ เพราะว่าเวลาใช้อะ แล้วมันดีอะ แล้วมันจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ตัวเนี้ยเก็บไว้แข่ง แล้วซื้อรุ่นรองๆลงมาอย่างเงี้ย เอาไว้ซ้อม หรือว่าเอาไปลงระยะใกล้อะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวเราไปเจาะแต่ละรุ่นกันอีกที วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องตัว Pure กันก่อนนะครับ ดังนั้นใครที่กำลังสับสนกังวลว่าจะเล่นตัวไหนอ่ะ ผมเชียร์ให้เอาตัว Pure ไว้ก่อนนะครับ มุมกล้องมันก็อาจจะเมื่อยๆสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่าแขนผมยาวแค่นี้จริงๆนะ มันก็จะเมื่อยๆหน่อย อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะครับผม เพราะว่าแขนผมได้เท่านี้จริงๆ <laughs> นะครับผม อันนี้คือสภาพที่ไปวิ่งมานะ หกชั่วโมงยี่สิบ นะครับ ใส่ แปด ชั่วโมงนะ ตั้งแต่ออกจากบ้านยันกลับบ้านนะ แปด ชั่วโมงกว่าไม่ถอดเลยนะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันบาง มันเบา มันจะเปราะบางหรือเปล่า เดี๋ยวเราให้มาดูใกล้ๆ ผมก็คิดเหมือนท่านแหละ อืม แต่ใจอะอยากลองนะ อยากลองเพราะว่าจะได้เอามาพูดได้เต็มปาก เพราะว่าแกะกล่องมาแม่งตกใจ หนึ่งคือนี่ อินโซไม่มี พื้นให้มาเท่านี้ จะไหวปะวะ เออ จะใช้งานได้จริงๆไหมวะ ไม่ใช่วิ่งไปไม่เท่าไหร่ โฟมเปื่อย โฟมฉีก โฟมขาด ในใจก็คิดว่า เออ แม่ง เราจะเอาเงิน หกพัน กว่าบาทอย่างเงี้ย มาเพื่อทำคอนเทนต์จริงเหรอวะ แต่ปรากฏว่าแกะกล่องมาแล้วลองใส่อะ แต่จริงๆไม่แนะนำให้ทำอย่างนี้นะฮะ หลายๆท่านจะบอกว่าไม่ควรเปลี่ยนรองเท้าใหม่ ที่จะไปลงงานต่างๆ เพราะตอนแรกผมจะเอาอีกคู่หนึ่งไปที่ไม่มีแผ่นนะครับผม อย่างที่รู้ๆกันอยู่ แต่ปรากฏว่าพอแกะกล่องลงมาแล้วมาลองสวมๆเดินๆเหยียบๆเนี่ย มีความรู้สึกว่า เฮ้ยมัน friendly ว่ะ มันใส่ง่ายจังวะ เออ มันเหมือนใส่รองเท้าผ้าใบเดินสบายๆ วิ่งก็ดี แถมรูปทรงกลิ้งไหล อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มันดีไปหมดเลยว่ะ โอ้โห แม่งอย่างอวยอะ <laughs> แถมตรงนี้ไม่ต้องกังวลว่ามันจะโดนกัดอีกนะครับ เพราะว่ามันทำมา support แล้วนะครับ แล้วก็กังวลที่สองก็คือ เฮ้ย มันไม่มี insole อะ แล้วคนอย่างผมแม่งวิ่งมาราธอนอยู่ที่หกชั่วโมง พี บี ผมเมื่อก่อนนะ จะอยู่หกชั่วโมงสี่สิบห้า หกชั่วโมงสี่สิบ ประมาณเนี้ยครับ ปรากฏว่า พอได้ลองสอดใส่เข้าไปในรุ่นนี้แล้ว มีความรู้สึก เฮ้ย ไปได้ว่ะ ไปได้นี่ว่ะ ก็เลยตัดสินใจว่า ไปวะ ลองวะ แม่งเล่นหน้างานนี่แหละ ถือว่าได้เทสรองเท้าไปด้วยนะครับ แล้วก็กังวลว่า เฮ้ย มันจะ มันไม่มีตรงเนี้ย insole อะ เท้าเราจะไหวไหมวะ ปรากฏว่าพอสวมรองเท้าอะไรไปแล้วอะ สวมถุงเท้าอะนะ เฮ้ย สบายว่ะ นะครับ สบายว่ะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันระยะยาวแล้วกัน ก็เลยตัดสินใจเอาไป แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับ เรามาดูในเรื่องของความทนทาน ในใจจะคิดว่าเคลือบสีมาอย่างเงี้ย แม่งเราไปวิ่งบนมาราธอนเนี่ย ถนนกรุงเทพเมืองหลวงอันแสนศรีวิไลเนี่ย เราก็รู้ๆกันอยู่นะว่าคุณภาพพื้นผิวถนนของกรุงเทพเราเป็นอย่างไรนะครับ ในใจผมคิดว่ารองเท้ากูจะเหลืออะไรมั้งวะ เบาบางขนาดนี้ จะกระจุยไหม จะฉีกจะขาดจะอะไรไหม ปรากฏว่านี่ครับสภาพเป็นอย่างที่เห็น ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ย สีเสืออยู่ครบเลยนะ อันนี้เป็นรอยกาวเฉยๆนะ ไม่ได้เป็นรอยสีแตกนะครับผม เนี่ย ดูเนี้ยบเลยนะฮะ ให้ดูกันไปนะครับ โอ้โห ต้องเรียกว่า ระหว่างวิ่งอะผมก็ไม่กล้ามองรองเท้าตัวเองเหมือนกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวทำใจไม่ได้นะครับ มาดูในส่วนของพื้น ดูดิ ให้บางมาแบบเรียกได้ว่าเป็นระดับความหนาเป็นมิลลิเมตรอะแต่ดูครับ เทคโนโลยี จี ที ของเขาครับ ที่มีอยู่ในเฉพาะรองเท้ารุ่นท็อปของ Mizuno เท่านั้นนะ ทนมาก นี่คือสภาพ ที่เอาไปจบมาราธอน หกชั่วโมงยี่สิบนะครับ ที่วิ่ง ถ้ารวมเดินเข้างาน รวมใส่ทั้งหมดเนี่ย แปดชั่วโมงนะครับ เดินไปเรียกรถกลับบ้าน เป็นไงครับ สภาพสมบูรณ์มากนะครับ มีแค่ตรงนี้ ที่พอเรารัด runner loop ไปแล้วเชือกมันสี เพราะมันเป็นเชือกแบบนี้ เห็นไหม มันสีตรงเนี้ย จริงๆมันไม่ขาดนะ มันเพเยอะ แต่ผมไม่หงุดหงิด ผมก็เลยดึง ดึงไปแม่งเลยนะ เนี่ยให้ดูครับสภาพ ก็เลยอยากให้ลองครับ นะ ผม ถ้าเป็นผมนะ หลายๆท่านจะเชียร์ตัวนึง แต่ผมมันจะเชียร์ตัวนี้ เพราะว่ามันจะได้ไม่ค้างคาใจ อ่า มันจะได้ไม่ค้างคาใจนะครับ แล้วก็หลายๆท่านอาจจะแบบว่า เฮ้ย พอมันเป็นรองเท้า super shoe อย่างเงี้ย หรือบางท่านเรียกว่า hyper shoe อะไรเงี้ย มันจะตอบสนองได้ดีไหม โฟมอย่างเงี้ย ไม่ใช่วิ่งครั้งสองครั้ง แล้วมันไม่เด้ง มันไม่อะไรนะครับ ปรากฏว่าอันนี้ต้องบอกกันตรงๆเลยว่า สี่ชั่วโมงแรกผมรู้สึกดีมาก สี่ชั่วโมงแรกรู้สึกดีมาก ไปถึง สี่ชั่วโมงครึ่งอ่ะ ยังมีความรู้สึกว่ามันเด้ง นิ่ม เบา ลอย ทุกครั้งในการวิ่งในการควงขาเนี่ย แตะลอย แตะลอย แตะลอยไป แต่พอหลัง ห้าชั่วโมงเนี้ย เริ่มตื้อๆ เริ่มตื้อๆ นะครับ ความเด้ง ความลอยเริ่มน้อยลง ไม่รู้เพราะขาผมล้าหรือเปล่า แต่ขาผมไม่ล้าหรอก เพราะว่าผมวิ่งวิ่งเดินเดิน วิ่ง สองร้อย เมตรเดินคุย วิ่ง สี่ร้อย เมตรเดินคุย วิ่ง หนึ่ง กิโลเดิน อะไรประมาณเนี้ย วิ่ง สอง กิโลกินน้ำแล้วก็เดินอะไรเงี้ยนะครับ ก็รู้สึกได้เลยว่าความเด้งอ่ะน้อยลงนะครับ น้อยลง แต่ทุกคนต้องเข้าใจนะ เพราะว่ารองเท้าประเภทเนี้ย ใครจะเอาไปวิ่ง หก ชั่วโมงกว่าใช่ไหม เพราะส่วนใหญ่คนที่จะใช้รองเท้าประเภทเนี้ย บางทีไปวิ่งอะไรเงี้ย วิ่ง sub มาราธอนก็อาจจะ sub four sub สี่ สี่สามศูนย์ sub ห้า อะไรเงี้ย ผมว่าโอเคเลยนะ มีแต่ผมนี่แหละที่วิ่ง หก ชั่วโมงกว่าๆ <laughs> เพราะว่าแรงผมมีเท่านี้จริงๆนะครับ ยิ่งพวก half พวกห้าโล สิบโลอะไรเงี้ย ผมว่าไม่แปลกใจเลยที่เขาเรียกว่ามันคือรองเท้าเพื่อทำลาย พี บี นะครับผม รองเท้าที่ล่า พี บี นะครับผม ไม่เกินจริง ไม่เกินจริง สรุปว่าผมไปจบมาที่ หก ชั่วโมง ยี่สิบ เท่ากับว่าผมก็ได้ New พี บี นะ เพราะว่าผมไปวิ่งมาราธอนอะจะอยู่ที่บางแสนนี้ประมาณ หก ชั่วโมง สี่สิบห้า ใช่ไหม เอ้ย บางแสน หก ชั่วโมง เออ บางแสน หก ชั่วโมง สี่สิบห้า พัทยา หก หก ชั่วโมง สี่สิบ นะ อันเนี้ยได้มา หก ชั่วโมง ยี่สิบ เฮ้ย หายไป ยี่สิบ นาทีเลยนะ ทำเป็นเล่นเลยนะ เออ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ อยากให้ลองนะครับ ถ้ามีโอกาสได้เลือกเนี่ย หนึ่งในสาม อยากให้เลือกรุ่นนี้ก่อน อยากให้จิ้มรุ่นนี้ก่อนนะครับ เนี่ย upper หลายๆท่านจะเห็นว่ามันบางแล้วมันจะฉีก มันจะทน มันจะอะไรไหม ปรากฏว่าไม่เป็นอะไรเลยนะ ไม่เป็นอะไรเลยนะ แล้วผมก็สงสัยนะ เมื่อวานก็ไป Recovery ก็ยังหยิบตัวนี้ไปนะ ไปลองวิ่งโลเดิน วิ่งโลเดินอะไรเงี้ย ก็ยังตอบสนองได้ดี อารมณ์ความรู้สึกเหมือนแกะกล่องมาใหม่ๆเลยนะครับ ความเด้งความอะไรกลับมาแล้วนะ กลับมาแล้วนะครับผม ก็เรียกได้ว่า น่าจะใช้ได้กันไปยาวๆเลยนะครับ ยังไงก็แนะนำด้วยนะครับสำหรับ Mizuno Hyperwarp ตัว Pure นะครับ โอ้โห นะจะได้ไม่ให้ จะได้ไม่ค้างคาใจ เออ ก็ไปสุดไปเลย ไปสุดไปเลยนะครับ ก็อย่าเพิ่งรำคาญมุมกล้องนะนะ เพราะแขนผมสั้นจริงๆ <laughs> ยังไงก็ฝากไว้ด้วย วันนี้ของน่าจะพอมีนะ หรืออาจจะหมดในบางไซส์ไปแล้ว แต่ถ้าใครยังลังเลอยู่เนี่ย ผมว่ารีบจัด รีบจัดนะครับ ใช้ดีจริงๆนะครับผม และคุณจะไม่ผิดหวังครับ ผมให้คู่นี้เป็น Super Shoe of the Year เลยนะสำหรับผม สุดยอดจริงๆครับสำหรับ Mizuno Hyperwarp Pure ครับ ฝากไว้ด้วยครับผม